สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะวันนี้เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ ต้อนรับวันสงกรานต์กันค่ะ เดี๋ยววันหยุดสงกรานต์นี้เราก็จะได้มาทำเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำทำทานเองก็ได้ ทำขายก็ได้นะคะ วันนี้เน่ก็คือจะทำเป็นเมนูราสเบอร์รี่โซดานะคะ ทีนี้ราสเบอร์รี่โซดาค่ะแน่นอนค่ะเราก็จะต้องมีส่วนประกอบนะคะ ก็จะเป็นไซรัปราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้เน่ใช้เป็นของดาวินชีนะคะ แล้วก็เน่จะมีตัวผลราสเบอร์รี่ที่เราแช่แข็งแล้วเราก็มาทำให้มันแบบว่าให้มันละลายนะคะเอาไว้ แล้วก็จะมีตัวน้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องเป็นโซดานะคะ อันนี้โซดา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เน่ใช้สำหรับแก้ว สิบหก ออนนะคะ สิบหก ออน เริ่มต้นนะคะ เน่ก็จะใส่ตัวไซรัปราสเบอร์รี่ลงมาก่อนนะคะ จะใส่ไปที่ หนึ่ง ออนนะคะ หนึ่ง ออน พอดีว่าปั๊มอันนี้เขาจะเป็นปั๊ม เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะใส่มาที่ สี่ ปั๊มนะคะ กดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เสร็จแล้วเน่จะมาใส่มะนาว หนึ่ง ปั๊ม หรือว่า เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ กด เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาคน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราใส่ไซรัป เอ้ย ใส่โซดาก่อนนะคะ เอาโซดามาเทใส่นิดนึงนะคะ เน่จะใส่โซดาเทลงมานิดนึงก่อนเพราะอะไร เพราะว่า เวลาที่เราถ้าหากว่าเราไม่ใส่โซดาลงมาเลยอะค่ะ พวกไซรัปมันจะนอนก้นถูกไหมคะ เวลาที่เรามาเติมโซดาทีหลังอะค่ะ เดี๋ยวเวลาที่คนดื่มอะค่ะ จะดื่มมันจะคนยากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกับว่าเราใส่โซดาลงมาแล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเวลาลูกค้าดื่มอะค่ะ จะได้แบบเวลาคนให้เข้ากันได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาราสเบอร์รี่ค่ะ ที่เราซื้อมาไว้เนี่ยนะคะ ประมาณสัก สองสาม ลูกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือใส่ลงไปนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งแบบไม่ต้องเต็มแก้วมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซดา อ่า โซดาใส่ให้เต็มแก้ว จริงๆแล้วถ้าหากว่ามีใบสะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์นะคะ เน่อยากจะแบบวางใบมิ้นท์ลงไปนิดนึงก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็อาจจะ top หน้าด้วยราสเบอร์รี่อีกนิดนึงนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูราสเบอร์รี่โซดา สดชื่นสดชื่น นี่นะคะ น่าทานเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม ก็จะหอมราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ หวานๆเปรี้ยวๆ สดชื่นมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็สดชื่นสดชื่นเวลาเราเล่นน้ำสงกรานต์เนาะ อะไรเงี้ยค่ะ อากาศร้อนแบบนี้นะคะ ลองหาเมนูที่แบบชื่นใจทานกันนะคะ ค่ะ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะ เน่ก็มาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบ หรือมีคำแนะนำติชมอะไรยินดีนะคะ ก็ คอมเมนต์หรือว่า แนะนำติชมที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปดีๆที่เน่จะมาแชร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ Raspberry Soda นะคะ สวัสดีค่ะ